พูดถึงท่านพนมด้วยความเคารพ มากินมะม่วงน้ำปลาหวาน แล้วบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ ผมว่ายังไม่ใช่ หัวหน้าครอบครัวท่านเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ หนึ่งตำบลหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ยังไม่ใช่ใหญ่อันนี้เห็นด้วยท่านประสานไม่ใช่ และยังไปพูดถึงเรื่องช็อกมิ้น ซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าช็อกมิ้นมันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไง ช็อกมิ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เนี่ยนะขนมไข่ผมก็เป็นได้ท่านประธาน
อันนี้หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เลยนะ
คือไม่ใช่ว่าเห็นอะไรแล้วก็เอาไปหมดแบบนี้หมาหน้าเซเว่นก็หนึ่งเดียวในโลกครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะท่านพนมแน่นอนแหละรัฐบาลเราก็ส่งเสริมอยู่แล้วอาจารย์เสน่ห์อาจารย์วสันต์นะครับ 5F ของเรา food นะครับ Food Film Fashion Fighting Festival อาหารไทยเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับอยู่ครัวไหนนะเขาว่ารสชาติต้องอันเดียวกัน บ้านเราเนี่ยนะครับ ต่างจากฝรั่งนะฝรั่งนี่มีแต่อาหารนี่ต้องสั่งตามเมนู
ครับ
ทำนอกเหนือเมนูไม่ได้ แต่อาหารไทยไม่ใช่ครับ ฝรั่งเนี่ยมาเมืองไทย อยากกินข้าวไข่เจียวแค่จานเดียวไม่ได้กินท่านประธาน
ทำไมอย่างนั้นนะครับ
เพราะมันมีองค์ประกอบเยอะ ฝรั่งถามเอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่งครับ เด็กเสิร์ฟ เอาไข่เจียวกี่ฟอง ฮะเอาไข่เจียวกี่ฟอง ใส่หมูชิ้นหรือหมูสับ ใส่ผักไม่ผัก เอานิ่มๆหรือเอากรอบๆเอาราดข้าวหรือเอาเป็นกับ จะกินนี่หรือจะกลับบ้าน สรุป หรือไม่ เฮ้
แล้ว
มันรายละเอียดมันเยอะ
มันจะได้กินไหมเนี่ย
แล้วบ้านเราเนี่ยเวลาไปสั่งกับข้าวเนี่ยทำให้ฝรั่งสับสน สั่งแล้วมันข้อยกเว้นเยอะมาก สั่งผัดไทยเนี่ยท่านประธาน สั่งผัดไทยที่หนึ่ง ไม่เอากุ้งแห้ง ไม่เอาถั่วหอก ไม่เอาเต้าหู้เหลืองซอย ไม่เอาถั่วลิสง ไม่เอาใบกระเทียม ไม่เอาเส้นไม่เอาดีกว่าออกไปเลย
น่าจะเอาอันสุดท้ายมาก่อนเลยนะ
แล้วอย่างที่ คือฝรั่งในเวลามาเจอวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยอย่างท่านอาจารย์เสน่ห์ของผม นะ บอกว่าแกงกะหรี่แกงกะหรี่นี่โอ้ใช้ได้อร่อย แต่ว่ามันมาเสียตรงที่ว่าเด็กเสิร์ฟเวลาสั่งอาหาร จดเมนูแล้วสั่งผู้หญิงอาจารย์ท่านประธานผู้หญิงนั่งมากัน3 คนสาวสวยนั่งโต๊ะเดียวกันสั่งข้าวแกงกะหรี่ทั้งโต๊ะ เด็กบอกโต๊ะ4กะหรี่ทั้งโต๊ะ
จะกล้านั่งอยู่ต่อไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าร้านอาหารไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวเจ๊ไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันดังมันทุกอย่างมันได้หมดแล้วผมว่าบ้านเราเนี่ยร้านอาหารต้องลดเรื่องของอารมณ์ขันลงไปนิดหนึ่งเพราะฝรั่งไม่รู้ว่าอันไหนมันเล่นอันไหนมันจริง
แยกไม่ออกนะ
แยกไม่ออกป้ายเบอร์เริ่มเลยท่านประธานเหล้าเบียร์บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดี เลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ที่นี่มีขาย
มันยังเห็นใจคนที่เลิกไม่ได้
คือมัน อารมณ์ขันพวกนี้ฝรั่งมันแยกไม่ออก แล้วไอ้ประเภทมอตโต้คำขวัญประจำร้านเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ บางร้านเขียนอร่อยเหลือเฟือ นอนให้น้ำเกลือ3 วันฮะ
อร่อยหนักเกินไป
บางร้านนี่ป้ายเริ่มเลยถูกสะอาดอร่อยเดินไปอีกหน่อยไม่ใช่ร้านนี้
มันต้องอยู่ที่นี่ที่เดียว
บางอันนี่เขียนแบบต้องใช้บริการอะ กินแล้วไม่ ยินดีคืนเงิน คือมันต้องท้องเสีย
มันจะคืนเงินใครได้
บางร้านนี่อร่อยให้6สกปรกให้10
ได้คะแนนเต็มเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านประธานที่เคารพเรื่องอาหารเรื่องหนัง อาจารย์วสันต์ผมนี่แนวคิดนี่ใช่เลยครับอาจารย์สร้างหนังต้องแบบนี้ สัปเหร่อเนี่ยท่านอาจารย์เสน่ห์ก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่าหน้าตานะฮะทางไหนควรจะเป็นธี่หยดนี่ผมไปดูแล้วเป็นหนังผี ธี่หยดเป็นหนังผี
หนังผี
ประมาณปี 2515 ที่กาญจนบุรีแต่ผมไปดูแล้วหนังผีดูไม่น่ากลัวท่านประธานธี่หยดไม่น่ากลัว ไอ้ที่น่ากลัวเนี่ยธี่หยดนี่ไม่น่ากลัวนะไอ้ที่น่ากลัวเนี่ยคือไอ้ที่ยืมไปเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะคืน อันนี้น่ากลัวกว่า
ธี่หยดนี้มันพื้นๆไปเลยนะ
พื้น แล้วไอ้แฟชั่นการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยท่านประธานจะเห็นในสื่อออนไลน์นะ เห็นฝรั่งในหน้าเอ็นดูเอ็นดู ไอ้หวดนึ่งข้าวเหนียวบ้านผมเนี่ย
ฮะ
ฝรั่งมันเอามาสวม
เอาซึ้งไปอยู่บนศีรษะ
มันไปถาม what is this คนขายก็ this is หวด ฝรั่งฟังเป็น hat มันก็เอามาสวมกันใหญ่เลยท่านประธาน โอ้โหระเบิดเถิดเทิงสุดท้ายผมขออนุญาตเชิญ ตัวช่วยนะฮะ ต้องเชิญคนบ้านเดียวกันนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะฮะอาจารย์หมอแคนนะครับซึ่งจะมาช่วยขับกล่อมพี่น้องเรานะฮะว่าซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะตัว festival ประเพณีฮีต12 ครอง 14 นะครับเป็นอย่างไรขอเรียนเชิญท่าน
อาจารย์หมอแคนของเรานะครับ
พอเชิญด้านบนเลย คนนี้ ไม่ธรรมดานะไม่ใช่หมอแคนธรรมดานะครับ
เป็นด็อกเตอร์แคนเลย
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนระดิ่งหินประชาสรรค์จังหวัดนนทบุรีระดับผอ.โรงเรียนครับ ชื่อผอ.ธีรชีพไกรธีรางกูลผอ.สาลี่ครับ น้องชายพี่โอเลี้ยงขอเสียงปรบมือให้ผอ.อีกทีหนึ่ง
โอ้ผอ.มาเป่าเองนี่ได้กระเด็นกันทั้งโรงเรียนเลยนะ
โอ้ผอ.ดิ ท่านประธานที่เคารพครับคนอีสาน ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่เคยขาดแคลนเลย นะครับ
คนอีสานไม่เคยขาดแคลน
ไม่เคยครับ ก็จะมีความสนุกสนานอยู่ในใจเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยขออนุญาตให้ผอ.ได้โชว์ตรงนี้นิดหนึ่งเนื่องจากว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของผมเนี่ยท่านผอ.ท่านประธานที่เคารพครับ เดือน4ครับ เดือน4คือเดือนมีนาคมเนี่ย
ท่านสมชายครับ
ครับ
มีการย้ายข้ามขั้วมาแล้วครับ
มา แล้วสัญลักษณ์ของร้อยเอ็ดของเราเนี่ยเป็นแห่งเดียวในโลกท่านประธานที่ใช้สัญลักษณ์จังหวัดเป็นรูปเครื่องดนตรีก็คือโหวต ตัวนี้ แล้วท่านประธานเชื่อไหมไอ้ตัวเล็กๆแบบนี้อันนี้เป็นต้นแบบประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกา
มันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันเรื่องจริงท่านประธาน
อธิบายได้ยังไงครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาเห็นเนี่ยผอ.เนี่ยเห็นผู้ชายเนี่ยเป่าโหวตอยู่ที่ร้อยเอ็ด เขาถาม what is this this is vote เห็นผู้ชายเป่าโหวตอยู่คนเดียว ฝรั่งกลับไปเลยครับทำระบบเลือกตั้ง one man one vote ครับท่านประธาน
อ๋อมีที่มาจากร้อยเอ็ดเนี่ยนะ
ร้อยเอ็ดเนี่ยครับ
One man one vote
ใช่ครับ แล้วก็ผอ.ครับเดี๋ยวขอฟังเสียงโหวตสักนิดหนึ่งเชิญผอ.ครับ โอ้ปรบมือหน่อยฮะปรบมือหน่อย ท่านประธานก็ทราบนี่ว่าผมจบโอไฮโอ
จบอเมริกาเลยเหรอครับ
โอไฮโอไฮโอไฮโอ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ
โอ้ฮะโอ้
สาวคนโก้เจ้าสีไปใส ไปเซิงบังไฟกะทิยาสูธร
โสธรเซิงบังไฟที่ยะโสธร
บังไฟไผ่สั่งมางามแท้นี่
บังไฟใสละมันงามแท้นี
บัง่ไฟหนองฮีเขากำลังแห่มา
ไฟน้องฮีเปิ้นกำลังแห่มา
โอ้โห อนุญาตให้อยู่ต่อได้
ไม่ขัดแย้งกันเหรอครับ
เป็นคู่ขาซะแล้วตอนนี้
นี่คือการเมืองข้ามขั้วจริงๆครับ
มันไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผมนะท่านประธานนะ
ข้ามภูเขามาหลายลูกเลยครับ
มันจะเสียครับเสียพอฮะพอเอาลำเต้ยแบบสนุกสนุกครับพอครับขอลายลำเต้ยสนุกสนุก
ท่านสมชายท่านสมชายครับ ท่านสมชาย
โอ้
มันเต้นโอเวอร์ไปขอให้ถอนด้วยครับ
ครับ ก็เนี่ยฮะท่านประธานครับคือเสียงพิณเสียงแคนนี่เป็นเสน่ห์แล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผอ.สาลีท่านกรุณาพวกเรามากนะครับให้พี่น้องเราในสภาแห่งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านหน่อยกราบขอบพระคุณครับท่านผอ.ครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านผอ.
ครับ
สาลีมากนะครับ นะที่ได้สืบทอด
ครับ
วัฒนธรรมแล้วก็ยืนหยัดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไว้นะครับ
ครับก็ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ ที่อภิปรายมาทั้งหมดผมสรุปแล้วท่านประธานครับ ผมไม่มีความหมายอะไรเลย
มันมีคนแย่งซีนครับ
ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดสนุกทั้งหมดตั้งแต่ต้นมันกลายเป็นศูนย์ท่านประธาน
เพราะมันมีคนข้ามขั้วมาครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับอิทธิพลของซอฟต์พาวเวอร์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ ขอบคุณรัฐบาลนะฮะที่ท่านได้ทำเรื่องนี้ขอให้จริงจังประเทศไทยเราอยู่ยั้งยืนยงแน่นอนท่านประธานที่เคารพข้อมูลข้อเท็จจริงตอนนี้ครับ เทนเซ็นท่านประธานครับเทนเซ็นเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ของจีน รวยมาก รวยเนี่ย top 10 ของโลกครับ เทนเซ็นนี่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน WeChat และมีบริษัทในเครือเนี่ย700 กว่าบริษัททั่วโลก กำลังจะมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในประเทศไทย และมาตั้งมหาวิทยาลัยโลจิสติกที่จังหวัดหนองคาย เทนเซนเขาอยู่ที่เมืองจีนเขาสร้างเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ที่สุดในโลกที่เมืองจีน สร้างพญานาคใหญ่ที่สุดในลาวและจะมาสร้าง ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่หนองคาย ตอนนี้จีนรุกทางด้านซอฟต์พาวเวอร์คือให้ทุนการศึกษาคน ประเทศไทยต้องไม่หยุดนิ่งต้องสู้ครับแล้วซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยจะอยู่ยั้งยืนยงครับท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านสมชายหนองฮีครับ
ประเทศอื่นไม่มีและสู้เราไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นก็คือเรื่องของผีไทยครับ
ผีตัวเดียวยังไม่พอนะ
ไม่พอฮะ
สภาทอล์ค